รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
อมรินทร์ทีวี
คุณเป็นใคร
ปล่อยผมออกไป ผมต้องออกไปหาผู้เดี๋ยวนี้
คุณยังออกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เพราะว่าคุณต้องรอให้เซอร์รัสอีกคนกลับโลกของตัวเองก่อน
ลูกแพร คู่หมั้นของแก
ต่อให้แกพยายามให้ตายอะ เซอร์ไม่มีวันสนใจแกหรอก
ถึงตอนนี้พี่เซอร์จะไม่ใช่พี่เซอร์คนนั้นของผู้แล้วอ่ะผู้ฝากบอกเขาหน่อยได้ไหม ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนอ่ะ ผู้รักพี่เซอร์นะ พี่เซอร์ ตอนเนี้ย ผู้เข้าใจความรู้สึกตัวเองแล้วอ่ะ ผู้เป็นคนเห็นแก่ตัว
ผู้
ผู้ไม่อยากเสียพี่เซอร์ไปอ่ะ ไม่ว่าจะกับพู่กันอีกคนนึงอ่ะหรือคู่หมั้นพี่เซอร์ก็ตามอ่ะผู้ก็ไม่อยากเสียพี่เซอร์ให้ใครอ่ะ
ผู้ ผู้อยู่ไหนอ่ะผู้ได้ยินพี่ไหมผู้ ผู้
ถึงตอนนี้พี่เซอร์จะไม่ใช่พี่เซอร์คนนั้นของผู้แล้วอ่ะ
ผู้ ผู้ ผู้ผู้ตอบพี่สิผู้ ขอร้องแหละผู้ผู้ปล่อยกูออกไปผู้ ผู้เอ้ย
ฝากบอกคนที่ผู้รักหน่อยว่า ผู้รักพี่เซอร์นะ ผู้รักพี่เซอร์จริงๆนะ
ถึงเวลากลับแล้ว
เธอเคยได้ยินบ้างหรือเปล่าว่าโลกใบนี้มันไม่ได้มีใบเดียวมีโลกอีกใบที่ข้องเกี่ยวเป็นคู่ขนาน มีอีกเอกภพที่กว้างใหญ่เธอว่ามันจะเป็นไปได้ไหมอาจจะดูว่ามันเชื่อไม่ได้แต่ฉันเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันก็คงจะมีอยู่จริงคงเหมือนกับความรักที่เราได้พบกันมันไม่มีทฤษฎีอะไรจะมายืนยันทั้งที่คนมีเป็นล้านทำไมเราจึงได้พบกันเหตุผลนั้นยังไม่มีแต่เธอควรรู้ จะรักไม่ให้เธอหลุดมือจะทำทุกทางไม่ไหวไหมแม้ต่อให้ข้ามจากกวันไหนฉันก็ไม่กลัวไม่มีอะไรห้ามฉันได้จะรักให้เหนือจินตนาจะลดทุกการเวลา ถ้าเธอยังไม่รักถ้าเธอยังไม่รู้ฉันจะตามเธอไปไม่ว่าจะเป็นโลกใดและคอยดู
ผู้รักพี่เซอร์จริงๆนะ แล้วก็ ลาก่อนนะครับ ฝากบอกคนที่ผู้รักหน่อยว่า ผู้รักพี่เซอร์นะ ผู้รักพี่เซอร์จริงๆนะ
ผู้จะทิ้งพี่ไปไหน
พี่เซอร์
อย่าไล่พี่ไปไหนเลยนะ
พี่จะยอมทำทุกอย่าง ขอแค่ผู้ยอมให้พี่อยู่ข้างๆผู้ก็พอ ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่ผู้ต้องการพี่พี่จะเป็นคนเป่าฟุตให้ผู้ฟังเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้นอนไม่หลับอ่ะ ให้พี่กล่อมผู้นอนนะ แล้ว พี่จะช่วยผู้ซื้อของไหว้ทุกปี แล้วเวลาที่ผู้เหงาอ่ะ พี่ พี่จะไม่ยอมให้ผู้เหงาอีก พี่จะไม่มีทางให้ผู้เหงาอีกเด็ดขาด แต่พี่ขออย่างเดียวได้ไหมผู้ อย่าไล่พี่ไปไหนเลยนะ ที่อยู่ไม่ได้อีกแล้ว ถ้าไม่มีผู้ ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
พี่เซอร์ นี่พี่เซอร์ใช่ไหมอ่ะ
ที่เอง
พี่เซอร์จำเรื่องโทรศัพท์แก้วน้ำได้ไหม
ก๊อก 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 เสียงเรียกจากต่างดาว
แล้วฟุตล่ะ
พี่จะเป็นคนเป่าให้ฟังเองนะ
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
จำได้ไหม เขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร เธอรักผู้ไหม รักสิ พี่รักผู้ที่สุด
พี่เซอร์ฟังผู้นะ ฟังนะ ต้องฟังนะ
พี่ฟังอยู่ครับ
ผู้รักพี่เซอร์นะครับ
โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกล จำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร ผู้บอกว่าพี่กลับไปโลกเดิมเหรอ
อืม เพราะว่าพี่ไม่มีแผลเป็นตรงเนี้ยผู้ก็เลยรู้ว่าไม่ใช่ แต่ว่าคนอื่นอะบอกว่าพี่เซอร์ความจำเสื่อม
แล้วพี่ทำอะไรผู้หรือเปล่า
เปล่า เขาแค่ไม่เหมือนกับพี่เซอร์อะถึงหน้าตาจะเหมือนกัน แต่เขาปากร้ายกว่า แล้วก็หงุดหงิดง่ายกว่า แต่ว่าเขาไม่ได้ใจร้ายกับผู้นะ เขาใจดีกับผู้ เพียงแต่ว่าเขาไม่ใช่พี่เซอร์ที่ผู้รู้จักอะแล้วพี่เซอร์ได้ไปเจอพู่กันคนนั้นไหม
ไม่นะ พี่จำได้แค่ว่าตอนที่พี่วิ่งเข้าไปผลักผู้อะตัวพี่อะชายหมดทั้งตัวเลย แล้วก็พี่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าพี่ตายไปแล้วอะแล้วก็พี่ก็รู้ตัวอีกทีก็เหมือนกับพี่ตื่นมาในฝันนะในฝันนั้นอะเป็นฝันที่ยาว แล้วก็แปลกมากๆด้วย หนียังไงก็หนีไม่พ้น
แล้วยังไงต่ออะ
จบแล้ว
เอ้าไงงั้นน่ะ
ก็พี่กลัวนี่
พี่กลัวอะไรครับ
พี่กลัวว่าจะไม่ได้เจอผู้
ผู้ก็กลัวว่าจะไม่ได้เจอพี่เซอร์เหมือนกัน แล้วผู้ก็รู้แล้ว
รู้อะไรเหรอ
รู้ว่าไม่ใช่พี่เซอร์คนไหนก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นพี่เซอร์คนนี้ผู้ขอโทษ
ผู้จะขอโทษทำไม ผู้ไม่ได้ผิดสักหน่อย พี่ต่างหากที่ต้องขอโทษ
ก็เพราะผู้ไง ถ้าผู้ไม่ไล่พี่ไปแบบนั้นอ่ะ พี่ก็คงไม่โดนรถชนอ่ะ ถ้าผู้ไม่พูดแบบนั้น ถ้าผู้ไม่งี่เง่าเอาแต่ใจ ถ้าผู้ไม่หนีพี่อ่ะ พี่ก็คงไม่ต้องเจ็บตัว แล้วพี่ก็คงไม่ต้อง
ผู้ผู้ไม่ต้องขอโทษเลยนะผู้ไม่ได้ผิดตรงไหนสักหน่อย พี่ต่างหากต้องขอโทษพี่ขอโทษนะ
พี่ขอโทษผู้เรื่องอะไรอ่ะ
หลายเรื่องเลย
พี่ไม่ต้องขอโทษผู้แล้ว แต่พี่สัญญากับผู้ได้ไหม
พี่สัญญา
ฟังก่อนสิ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไร พี่ก็จะสัญญา
งั้น ห้ามทิ้งผู้ไปไหน
พี่สัญญา ว่าพี่จะไม่ทิ้งผู้ไปไหน ถึงต่อให้ผู้ไล่ พี่ก็จะไม่ไปนะครับ
กูว่าจะมาด่ามันซะหน่อย แต่เห็นแบบนี้แล้ว เรื่องก็น่าจะจบสวยแล้วแหละ ในที่สุด กูก็จะได้เป็นไทจริงๆสักที ทำไมมึงมองกูแบบนั้นเนี่ย นี่เซอร์มันก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะ กูรู้นะว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยมันทำตัวเหี้ย แต่มึงก็ยกโทษให้มันหน่อยเถอะ ถ้าไม่ใช่เพราะมันความจำเสื่อมนะ มันไม่มีทางทำแบบนั้นกับผู้หรอก มันชอบพูดจะเป็นอันตายตั้งแต่ม.ปลายแล้วอะถึงขนาดยอมโกหกเลยนะว่าเป็นแฟนกันไง เชี่ย ชิบหายแล้ว
ถ้าผมบอกผมรู้อยู่แล้วล่ะ
ไม่มีทางอะมึงจะรู้ได้ไง กูว่ากูไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ
พี่เซอร์บอกผม นานแล้ว
ขนาดกูเป็นเพื่อนกับมันมาตั้งนานอะมันยังเพิ่งจะมาบอกกูเอง แล้วมันจะบอกมึงก่อนได้ไง
พี่วิม ผมมีอะไรจะบอก
อะไรอ่ะ กูไม่หลงกลมึงหรอกนะ มึงไม่ต้องมาแกล้งทำหน้าตาน่ากลัวใส่กูเลย ไอ้จิน กูเริ่มกลัวแล้วนะอะไรของมึง
ผมได้ยินเสียงความคิดคนอื่น
กูไม่ตลกนะเว้ย กูเป็นเพื่อนเล่นมึงเหรอวะ กูไม่โง่เชื่อเรื่องไร้สาระพวกนั้นหรอก
ผมได้ยินความคิดของทุกคน รวมทั้งพี่ด้วย
กูบอกมึงแล้วไงว่ากูไม่ได้โง่นะเว้ย ทำไมถึงชอบคิดว่ากูโง่นักวะ
ผมก็ไม่เคยคิดว่าพี่โง่
แล้วมึงทำแบบนี้กูทำไม กี่ครั้งแล้วอะที่ทำเหมือนกูเป็นตัวตลกอะ
ผมพูดจริงนะพี่
กูไม่คุยกับมึงละ แล้วมึงก็ไม่ต้องมาคุยกับกูด้วย จนกว่าจะเลิกทำแบบนี้กูสักที แม่งไม่แกล้งกูหาแล้ววะกี่ครั้งแล้วที่ทำกับกูแบบเนี้ยทำเหมือนกับกูเป็นตัวตลกนั่นน่ะสัตว์เอ้ยแล้วพี่กูต้องโมโหขนาดนี้ด้วยวะ ปล่อย กูบอกให้มึงปล่อยไง
พี่ฟังผมก่อน
กูบอกให้ปล่อยไง
ผมรู้ว่าพี่เซอร์ชอบไอ้ผู้ตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาเรียนที่นี่ ผมรู้ว่าพี่เซอร์ใช้ให้พี่มาตีสนิทไอ้ผู้ ผมรู้ว่าพี่เซอร์แอบตามดูแลไอ้ผู้มาตลอด แล้วผมก็รู้ว่า พี่เป็นห่วงทั้งพี่เซอร์ทั้งผู้อ่ะ แล้วผมก็รู้อีกว่า พี่รู้ว่าพี่เซอร์โกหกว่ามาจากโลกคู่ขนาน ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมไม่เคยแกล้งพี่ ผมแค่ได้ยินความคิดพี่ พี่เชื่อผมนะ พี่วิม
ถ้ามึงได้ยินเสียงในหัวกูจริงอะ มึงก็ต้องตอบได้ดิ ว่าตอนนี้กูคิดอะไรอยู่
ผมไม่รู้
นี่ไงมึงล้อกูเล่นสนุกมากกว่าวะ กี่ครั้งแล้วที่มึงทำกับกูแบบเนี้ย พอกูจะเชื่อมึง มึงก็ทำแบบนี้กับกูทุกทีเลยอะ มึงอยากให้กูทำอะไรมึงก็บอกกูมาดีๆดิวะ หรือมึงอยากเห็นกูเป็นไอ้โง่ ที่เต้นตามสิ่งที่มึงพูดไปเรื่อยๆอะ กูไม่สนุกกับมึงนะเว้ย อย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น
เพราะผมชอบพี่ไง ตั้งแต่ที่ผมรู้ตัวว่าผมชอบพี่อ่ะ ผมก็ไม่ได้ยินความคิดพี่อีก มีแค่เรื่องนี้ ที่ผมอยากให้พี่เชื่อผมนะ